อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมว่างๆครับผมเลยจะมาลง คลิปสอนการทำภาพเบื้องต้นนะครับพอดีผมมีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกับนางแบบคนนี้มา ผมแล้วพอดีผมแบบชอบพกกล้องไปไหนมาไหนด้วยครับก็เลยแบบถ่ายเก็บมาแล้วก็ได้ทำภาพแล้วก็ลงเพจก็ปรากฏว่า ก็มีคนสอบถามกันเข้ามาหลายคนเหมือนกันครับว่า ทำภาพยังไงภาพออกมาใสๆสีเข้มๆวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอนเลยแล้วกันครับ ก็คือเดี๋ยวผมเลือก เดี๋ยวผมเลือกหารูปสักรูปนึงก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับงั้นขอเป็นภาพนี้แล้วกันครับ โอเค อันแรกเลยครับเราต้องมาดูที่ค่าตรงนี้ก่อนครับ ถ้าเกิดดูจากกราฟแล้วก็แสดงว่าจะเห็นได้ว่าภาพนี้มันจะออกไปทาง under หน่อยๆใช่ไหมครับ เราก็อาจจะเร่งมันขึ้นมานิดนึง แล้วก็สีมันก็จะออกติดส้มๆใช่ไหมครับ เราก็อาจจะเอาไปทางฟ้านิดนึงเพื่อให้ภาพมันดู เพื่อให้สีผิวของนางแบบดูแบบ เป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะแล้วก็เร่งอาจจะเร่ง contrast อีกนิดนึงครับเพื่อเพิ่มเพิ่มมิติ ให้นางแบบดูเด่นขึ้นมา เพิ่มไฮไลท์นิดนึงครับ <coughs> แล้วก็ตรง shadow นี่ผม ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะไม่ค่อยไปยุ่งกับมันเท่าไหร่ เพราะว่าการดึง shadow ขึ้นมันอาจจะทำให้ภาพเราเสียคุณภาพไปได้ ไม่มากก็น้อยอะครับ และตรงนี้เพิ่มส่วนที่สว่างขึ้นมา ลดส่วนดำลงนิดนึงครับ Quality ขึ้นมานิดนึง นี่คือโทนสีความเป็นปกตินะครับ เร่งไปนิดนึงครับแต่แต่อย่าอย่าไปเร่งมากนะครับเพราะถ้าเกิดเราเร่งมาก มันทำให้คุณภาพของภาพเสียเหมือนกันครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของคนเราครับ อันนี้ ถ้าเกิดในหัวผมตอนนี้คือผมอยากทำให้ภาพมันเข้มๆไปเลยครับ โอเค ผมก็มาดูที่ตัวนางแบบว่าตัวนางแบบติดสีอะไร ทำให้ตัวนางแบบขาวหน่อยก็มาที่สีแดงครับ เพราะที่ตัวนางแบบมีสีแดงหน่อยๆกับสีส้ม อ่าโอเค ตรงนี้ตรงสีเขียวตรงนี้ถ้าเกิด ให้มันแบบ สดๆมันน่าจะแบบเออดูสวยไว้ดูอะไรอย่างนี้โอเคครับงั้นผมจะไปเข้มๆเลยแล้วกัน อ่า เข้มพอตัวครับผม <laughs> ใส่ดีเทลของภาพไปนิดนึงครับ เพื่อให้ภาพมีความคมชัดขึ้นอีกนิดนึง แต่อย่าใส่มากนะครับ เพราะถ้าใส่มาก มันจะทำให้ภาพขึ้นน้อยอะครับ ครับผม ทุกอย่างอะครับ ก็ลองปรับขึ้นขึ้นลงลงดู เอาตามที่เราพอชอบอะครับ เอาตามที่มันคิดว่าพอดีครับผม อ่า อันนี้ก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะเล่นแสงหน่อยๆ จากภาพนี่คือรู้สึกว่าเหมือนแสงจะเข้ามาจากทางมุมขวาบนใช่ไหมครับ ผมก็จะใส่แสงเข้ามา ส่วนมากผมจะใช้เนี่ยครับ วงกลมหัศจรรย์ <laughs> ทำได้ทุกอย่างครับวงกลมนี้ พยายามใช้ให้หางหางของแสงตัวนางแบบนะครับ อย่าไปเอาตรงกลางของแสงเข้าตัวนางแบบ เพราะว่าถ้าเกิดตรงกลางของแสงเข้าตัวนางแบบ มันจะดูแบบเข้มจนเกินไป จะจะไม่เป็นธรรมชาติ <coughs> นี่คือปรับให้มีแสงเฉพาะในวงนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเค แต่อย่าเอาให้มันจ้าจนเกินไปนะครับ เพราะมันจะดูขัดกับธรรมชาติ บางทีเราแต่งภาพก็ต้องคิดถึงธรรมชาติเป็นหลักครับ ครับผม อ่า เรียบร้อย อันนี้ผมแสงมันเข้าทางนี้ใช่ไหมครับ ผมว่าจะเพิ่มขอบซ้ายกับซ้ายบนกับขอบล่างขวาให้มันดูเข้มๆหน่อยครับ ทำให้แสงมันดูเป็นลำมากขึ้น อ่า Exposure ลด Exposure นิดนึง อย่าลดมากไปครับ นี่ครับ มันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนแสงเป็นลำมากขึ้น แล้วทีนี้เราก็มาดูว่ามีอะไรที่มันยังไม่โอเคอีกไหม แต่สำหรับผมนะครับ ผมว่า ครอปภาพ ให้เป็น สิบหกต่อ สิบหกคูณเก้า ให้ภาพดู สวยขึ้นนะผมว่า ไม่รู้ว่า อะไรครับ ผมว่า โอเคขึ้น แล้วก็ติดกรอบล่างเอาไว้ เพราะผมตั้งใจถ่ายให้ติดกรอบล่างเอาไว้ครับ ตรงนี้บริเวณล่าง โอเค เนี่ยครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำ รูปต่อไปอีกหลายๆรูปแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดสนใจในผลงานก็ติดต่อได้ที่เพจด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจเอาไว้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ